อันนี้คืออะไรแยกกัน
ทำ vlog หลังตกรอบ การไปแข่งฟุตซอลอบจครับ
เฮ้ยปังเวอร์อยากดูปังเวอร์
แต่ตอนนี้มึงกากเวอร์เลยอะ
กูก็ไม่เก่งอะไรหรอกไอ้เหี้ย
อะไร บอกตะวันบอกตะวัน
แม่ง
บอกตะวันใจเย็นด
ด่าคนอื่นดูสีภาพตัวเองด้วย
อุ้ยเก่งจัดอะ
นี่ครับตีกันแล้วครับ
รับหน้าใหม่รับหน้าใหม่ นี่รับหน้าเปล่า
เป็นได้รับรางวัลลูกชายดีเด่น ทิ้งแม่ขับรถเดียวแล้วมานั่งรถกัน
เล่นไม่ได้ไม่มีเดทเลยเด้อ นู่นนะครับรถแม่ตัวเองอยู่ทางนู้นนะครับ แต่ลูกมานั่งทางนี้นะครับ
ตายตายตาย
ตายแล้วครับ
ดันเล่นตุน
แม่กรรมแห่งการทิ้งแม่
ตึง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 
มันก็โยก เอาฟินทำไมรถแม่ฟินเป็นสีอะ
ตึงตึง ตึงตึงตึง
เฮ้ยฟินรถแม่ฟินไปไหนแล้ว
เป็นสีเป็นสี
รถเป็นสีครับ
เย็บ ตึงตึง
ไอ้นี่ไอ้เด็กผู้แม่อะไรที่แม่งบอกไอ้ฟินไม่เอาฟิน
โอ
แต่มึงเกาะตะวันเนี่ยแล้วก็รถไปยังเกาะอยู่เลย
้ แล้วขึ้นหลังรถแม่จิ๋ว
ไอ้เด็กก็แก้ไม่ไอ้เด็กแบบกัน
ไอ้เตยตอน
เราไม่ต้องเอ้ยเราไม่ต้องเล่นโทรศัพท์เราให้ถ่ายคลิปบูโฟแบบปั่นๆ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
เอ้ยเอาแบบว่ามันกลัวละ
พี่ขอลูกบอลเจ็บแล้ว
วอล์กวันแรกที่มาแข่งจริงจัง
เฮ้ยแต่ไม่จิงโจ้
แต่
เก็บบรรยากาศไปให้เพื่อนๆที่
ไม่ได้แต่ง
ไม่ได้มากับเรา
ไหนเก็บดีเก็บดี
เก็บ
ความรักก็เหมือนที่โต
มีกระเป๋าปะมีกระเป๋าอะ
ที่แค่สุด
มีกระเป๋าอะเก็บบรรยากาศ
ไม่มีกูร้อน
ว่าไว้ขาย
เนี่ย
อุ้ย
ที่อ่าง หิวข้าว
จะถ่ายรวดเดียวเลยไหมหรือว่าหยุดคลิปก่อน
ไข่เดียวแม่งเลย
ถ่ายรูปเดียวเลยรูปเดียวเลย
จวดเลยจวดเลย
นี่ครับนี่ครับมาเป็นอะไรก็ได้ครับ
มาเป็นหลวงพ่อ
กองหลังเลย
เฮ้ยถ่ายเท้าว่าถ่ายเท้าแล้วลง TikTok อ่ะ
สิงโตหล่อที่สุดในโลก
เอา โหไปข้างหลัง
ครับ
ครับ
ไอ้อะ
นะเป็น
ใครอะ
นะ แม่มิวไง
แม่มิวแม่มิว
แม่ยาย
แม่เหยียบ
เฮ้ยแม่ยายตะวันจะไปเป็นแต่แม่ตะวันจะไปเป็นผัวมิวนิก
ขอ
โคตรแรงอ่ะ
ใครเป็นผัวมิวนิกเฉย
เฮ้ย เอารถแม่พี่ถอยแล้วเอารถพี่ถอย
ไอ้แม่มึงอะไม่ใช่เหี้ย
รอบนี้หายจริงเนี่ยรอบนี้หาย
ครับ